นะครับ
ปลานินปลาในปลานินปลาในบิ๊กโฟอ้าว
ประมาณว่าจะเอาขึ้นยังไงถ้าหวานลงแล้วเนี่ย
แหเดียวพอเลย
ดูดูเอาเองแล้วกันดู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 
แหเดียวกลับบ้านเลย ไม่ แต่กลัวจะติดติดไม้ถ้าติดไม้ก็เปอร์เซ็นต์จะได้น้อยนะ
พิกัดวันนี้เราอยู่ที่สวนโคกหนองนาพี่เสม
ครับ
อ่าปัญหาตอนนี้คิดหนักก็คือพอผมหวานลงไปแล้วเนี่ยจะเอาขึ้นยังไงแล้วจะกินหมดหรือเปล่า
<laughs>
ไม่ปัญหานี่ก็ไม้มาอยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละ
อ๋อบอ อะไรเนาะ อะไรนะ
เอาเลยครับ
หาเลย
จังหวัดช็อตเด็ดเดี๋ยวเอามา
นั่นแหละครับ ระวังอู้นั่น
นั่นละนั่นละ
ดึงคนตกน้ำหรือเปล่านี่แหนี่นี่
ฮะ
จะติดเยอะติดน้อยก็ต้องรอดูรอลุ้นว่าติดไม้หรือเปล่าเพราะไม้เยอะเหลือเกิน
อันนี้ไม่ต้องลองดึงเลยเนาะ
ดึงแล้ว
อยู่บนบกนี่นะครับ
อยู่บนบกนี่แหละ
ไม่ต้องลังดูฟองฟองข้างล่าง
ถ้าโดนไม้น่าโดนไม้แล้วอ่าโอเค
เรียบร้อย
โอเคได้ได้ลง
ได้ลงแล้ว
ได้ลงน้ำแล้วครับ
โอเคได้ลง ได้ลงครับดูฟองปลาวิ่งรอบแหนะฟองฟองฟอง
โอ้โอ้น้ำน้ำ
ไม่ต้องแล้ว หยุดแล้วหยุด
และแล้วก็ได้ลง หลักๆขึ้นมาเล่นน้ำวันนี้
มาเล่นน้ำ
ครับผมก็ไม่เล่นน้ำไกลเนี่ยผมผมบ่อปลาจริงๆเซียนบ่อปลาแต่ไม่ได้ปลาเลยวันนี้ โอ้สู้อาจารย์ไม่ได้
โอ้โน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 
โอ้หอยจุ๊บตัวบักใหญ่เลย
โอ้โดนหมดเลยไม้กิ่งไม้เพียบเลย
หวานในสวนมะพร้าว จะเหลือ
โอ้ ไม่เหลือ
สักกี่ตัวเมื่อกี้ตอนแรกว่าแบบว่าจะยกยังไงขึ้น
เราขึ้นยังไงใช่ไหมตอนนี้คือจะเหลือไหม
แต่ตอนนี้จะเอาไม้ขึ้นยังไง
ไม่นี่จะเหลือไหม
ปลา
นี่ปลาไม้
ปลาไม้เยอะมาก
โอ้
ร่มรื่นบรรยากาศดีมาก
หอย
ดูนี่ข้างในตัวใหญ่
โดนทั้งแซงเลยเว้ยมะพร้าวนี่
บอ ตัดมะพร้าวลงด้วย
อือหือ โอ้ ไม้ไผ่อู้
ผมว่าให้เอาไม้ขึ้นก่อนผมว่า
ทำไมขึ้นเพราะว่ามันน่าจะตื่น
โอ้ยเอามันขึ้นมาทำไม เรามาเอาปลา
คลองข้างหลังนี่มีแต่ปลาแรดปลาในใหญ่ๆเลยนี่
ตรงไหนอีก ก่อน
ข้างหลังนี่มันลอยเห็นแต่หลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อู้หลังปลาครับนู่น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 อู้มีแต่ตัวใหญ่ ดูปลานิล ปลานิลปลาแรด
เหลือบอล
มีตัวใหญ่ อืม ลึกไหมครับลึกไหมยืนได้ไหม
ประมาณนั้นแหละ
ยืนได้
ยืนได้
โอ้ไปขึ้นทางนู้นแล้วปลา
เสียว
เสียวขาป่ะ
ระวังเด้อ
มันโดน ทางมะพร้าวด้วย
ติด
อืม
ปลาขึ้นเมื่อกี้ถ้าติดนี่แหขึ้นมานี่เป็นปุ๋ยเลยนะ เกะกว่าจะได้นี่สองชั่วโมง
ปัญหาคือตอนนี้โดนไม้ไผ่ จะเอาออกยังไงเนี่ย <laughs> ติดเยอะเลยครับ
ติดไม้
ติดไม้เยอะเลย
ติดไม้เยอะ
ตรงไหน
กำลังเอา
ถ้าไม่คล่อมปลาก็อยู่เยอะถ้าไม่คล่อมไม้เยอะ
ไป
โอ้นี่นี่นี่ติดไม้ไผ่ตรงนี้
อืม
โอ้มันออกข้างผีละ นี่รูออก
ยกมาคนละตัวคนละตัวตอนนี้
อ่ะไปพวกบอกว่าเดี๋ยวตรงนี้มันมีทางมะพร้าวอยู่ เจ้าดึงเจาะมาขึ้น
อ๋ออยู่นี่
นี่ไง
อ๋อ
เสียว
ระวังเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอานี้ออก
ติดนะ
โอเค ได้แล้ว ดึงเลย ได้แน่นอน
อืม
แต่ปลาอะไรไม่รู้ สะดุดขาสามสี่ครั้งแล้ว
โอ้ มีแต่
ปากกา
ปลากาปลาเพี้ยเต็มเลย
นี่ปลาหนึ่งนี่ปลาใหม่
ติดอะไรวะตรงนี้ ติดอะไรวะ
โดน
นั่งได้ปะ เออระวังระวัง
โอ้หนึ่งตัวหนึ่ง
บิ๊กโพ
อืมต้มนะหนึ่งหม้อ
นี่อย่างวะ
บิ๊กโพสอง
ตะเพียนตะเพียน โอ้ดียังอยู่ ตายอยู่ครับ
โอ้ระวังเด้อระวังมันสายสะบัดเด้อ
อืม
โอ้บอย ถือหน่อย
อึ๊บ มาขึ้นมาเลย
โอ้พอได้อยู่พอได้อยู่
อืม เนื้ออร่อยนะครับนี่ปลา
พูดได้ครับ
ลาพูดได้
บิ๊กโพ
ปลาพูดได้
บิ๊กโพบิ๊กโพจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่มันจะมีปลานิดหน่อยถ้าเทโพแท้มันจะชัดตัวนี้จะเป็นลูกผสม นี่ครับหัวมันจะสั้นๆทู่ๆตัวสั้นๆ ถ้าแท้มันจะ
โอ้มาเลยพี่ศักดิ์มาเลย
โอ้ ระวังหลุดนะครับ
มาทีหลังก็มาหวานเลยพี่ศักดิ์
นี่ครับ นี่ตะเพียนไข่
ปลาพูดได้ปลาพูดได้
ตะเพียนไข่ไข่ ตะเพียนไข่
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่สาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
อืม
พอแล้วมั่งแค่นี้หรือไง